สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่คือ ดับเบิลยู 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 ดอท กระฉ่อน ดอทคอม ในหมวดของกระฉ่อนวาไรตี้ครับ วันนี้ผมได้รับเกียรติจาก คุณวันชัยลาภวิไลพงศ์หรือพี่โต เป็นหัวหน้าเหยี่ยวเวหา บก.เขต เจ็ด และเป็นประธานชุมชนลานมะขามบ้านหม้อเขตวัดอรุณครับ ผมได้ข่าวว่าท่านทำงานเพื่อสังคม ทำงานโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน วันนี้ท่านนั่งอยู่ข้างผม ผมสัมภาษณ์ท่านสักนิดหนึ่ง <laughs> สวัสดีครับพี่โตครับ
ครับสวัสดีครับคุณเปียก
ก่อนอื่นนั้นนะครับ ผมอยากจะทราบว่าคำว่าเหยี่ยวเวหาเนี่ยคืออะไรครับ
ครับเอ่อก็ขอทำความเข้าใจเลยนะครับ
ครับผม
เหยี่ยวเวหาเนี่ย
อืม
เป็นหน่วยงานหนึ่งที่ขึ้นกับตำรวจสื่อสารนะฮะสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
ครับ โอ
เห้ยี่ยวเวหาที่ผมรับผิดชอบอยู่เนี่ยเออเขาเรียกว่าเออเหยี่ยวเวหาบกเขตเจ็ด
ครับ
ทำงานอยู่ในพื้นที่ฝั่งธนนะครับ
อืม
เอ่อของผมนี่จะทำงานร่วมกับตำรวจเอ่อสิบเอ็ดสนนะครับ
โอ้โห
ยกตัวอย่างก็คือสนบางกอกใหญ่เป็นต้นครับ
อ๋อทำภารกิจร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับ ครับ
ช่วยเหลือสังคมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน
ครับถูกต้อง ใช่ครับ
แหมสุดยอดจริงๆครับท่านผู้ชมครับ และอีกอย่างหนึ่งครับทำไมล่ะครับพี่ครับทำไมถึงได้คิดทำอัลบั้มชุดเหยี่ยวเวหาบกนเจ็ดทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อจุดประสงค์อะไรครับ
ครับเป็นคำถามที่ดีมากครับ
ครับ
คำที่ผมต้องต้องทำเอ่ออัลบั้มขึ้นมาเนี่ยฮะคืออยากจะเผยแพร่เอ่อกิจกรรมของเหยี่ยวเวหานะฮะ
ครับ
ว่าเราทำอะไรเพื่อสังคมบ้าง
อ๋อ
อ่าเช่นว่าเอ่อกำลังตำรวจไม่ไม่เพียงพอเขาก็จะขอกำลังเหยี่ยวไปช่วยเอ่อวสี่วสี่ก็คือการตั้งด่านเราก็จะตั้งด่านร่วมกับตำรวจก็คือป้องกันป้องกันป้องปรามเหตุร้ายโดยเราเป็นผู้ช่วยของตำรวจ
อืม อ่าฮะ อืม อ๋อ
เป็นต้น
ครับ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 
แล้วก็เอ่ออาจจะมีเหตุว่าอย่างเอ่อน้ำท่วมเราก็เข้าไปช่วยตามกำลังความสามารถที่เราจะทำได้
อืม ครับผม
มีงูเข้าบ้านเราก็ไปช่วยจับงูอ่าเจอรถชนคนเราก็แจ้งกับเอ่อวอแจ้งกับเอ่อศูนย์วิทยุพยาบาลที่ใกล้เคียงอะไรอย่างนี้เป็นต้นครับ
<laughs> ครับ อ๋อครับผมครับครับผมก็แล้วคิดยังไงครับแล้วท่านทำงานเพื่อสังคมไม่มีเงินเดือนแล้วเอากองทุนที่ไหนมาทำอัลบั้มชุดนี้ครับได้ข่าวว่าหมดไปเยอะเลยครับ
อ๋อก็เออผมโชคดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ
ครับ
คือผมประสบความสำเร็จในกิจการหน้าที่การงานของผม
อื
คือผมเป็นเอ่อคนยากจนมาก่อน
ม ครับ
ในเมื่อผมพอจะมีโอกาสได้คืนกำไรให้สังคม
อืม
ผมก็อยากจะคืนกำไรให้สังคมบ้างครับ
โอ้โห
แล้วก็หน่วยงานเนี้ยจริงๆแล้วไม่จำเป็นจะต้องมีคนรวยอย่างเดียวที่จะเข้ามาครับ
อืม
คนจนคนรวยเข้ามาได้หมดครับเหยี่ยวเวหาเนี่ยนะฮะ
ครับ
อย่างของเขตเจ็ดเนี่ยฮะจะมีทั้งแต่เอ่อรปภ
อืม
พนักงานบริษัทเจ้าของธุรกิจ
อืม อืม
เอ่อพ่อค้าแม่ค้าเราสามารถมาร่วมกันตรงนี้ได้ถ้าทุกคนมีจิตใจเป็นจิตอาสาครับ
สุดยอดมากเลยครับคุณพี่ครับแหมแล้วทำขึ้นมาเนี่ยเอาไปขายให้ใครครับประทานโทษครับ
อ๋อแจกครับแจกอย่างเดียวครับ
แจกแจกอย่างเดียวเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้ขอบคุณมากครับผมโอ้ลงทุนเองแล้วก็แจกอย่างเดียวด้วยนะครับท่านผู้ชมครับอ่ะ
ครับ
สั้นๆเลยครับอีกนิดนึงครับผมอยากให้คุณพี่เนี่ยฝากอะไรถึงเกี่ยวกับเยาวชนของชาติในตอนนี้ด้วยครับ
ครับ ครับ อืมครับเป็นคำถามที่ดีมากครับ
ครับ
เออน้องๆเยาวชนนะฮะถ้ามีโอกาสได้ดูกิจกรรมของเหยี่ยวเวหานะ เอออันไหนเป็นสิ่งที่ดีที่เออจะทำให้น้องๆเนี่ยเออ สามารถเอ่อช่วยเหลือสังคมคืนกำไรให้สังคมเนี่ย
อืม อืม
เราไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ใหญ่หรอกครับเราเป็นเด็กเราก็ทำได้ครับ
อืม
เช่นว่าเออเก็บเงินได้เราก็ไปคืนเจ้าของหรือทำความดีให้พ่อแม่รักแล้วก็อย่าไปติดยาเสพติดอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นครับ
อืมอืมโอ้วันนี้ขอบคุณพี่โตมากนะครับผมขอบคุณนะครับคุณวันชัยลาภวิไลพงศ์นะครับหัวหน้าเหยี่ยวเวหาบกเขตเจ็ด และคลิปดีๆอย่างนี้กระฉ่อนวาไรตี้หาชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กระฉ่อน ดอท คอม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ